สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องบอสคนเล็กครับ สวัสดีครับ Family Ontour ครอบครัวพาเที่ยวนะครับ วันนี้พาเด็กๆมาออกทริป แคมปิ้งกางเต็นท์นะครับ ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นนะครับ สระบุรีครับผม เราไปแคมปิ้งกันเด็กๆเลิกเรียนครับ พามาเด็กๆมีใครบ้าง น้องบอสคนเล็กครับสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ชมก่อน น้องบอสน้องัโบ๊ท
สวัสดีคร บ
น้องเบสครับผม
โบนเบส
วันนี้เราไปไหนกันครับ แคมปิ้งครับกางเต็นท์ที่ไหน
กางเต็นท์ที่ไหนลูก
อุทยานแห่งชาติ
อุทยานแห่งชาติ
น้ำตกสามหลั่นครับ
หลัก
ไปกันเลยใกล้จะถึงแล้วครับข้างหน้านะครับเพื่อนๆ คอยรับชมกันครับ
กับหน้า แล้วก็
นี่อะไรนะคะ
ป๊าป๊าเดี๋ยว
อุทยานนะคะ
อะไร เกิด
วัดเฉยลูก
มาดู ไป ใช่
มากันเย็นหน่อยครับผมรับเด็กๆเลิกเรียนมา survey รอบหนึ่งนะครับ
ด้วย
ตอนนี้เราก็จะไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่นไปแคมปิ้งครับผมกางเต็นท์นอนกัน
วางยกด้วย
สวัสดีครับก่อนน้องบอล
น้องบอสสวัสดีครับเร็ว
ครับ
วางก่อนแล้วก็หวัดดีที่สวยโลกหวัดดีท่านผู้ชมนะ วางสวัสดีครับโน่นมองกล้องลูก
ครับ
สวัสดีครับด้วยโน่นยิ้มหวานด้วย
เอ้ย
น้องบอสน้องเบสน้องโบ๊ทครับผมผู้ชาย3คนเลยครับ เป็น แก๊ง Family Ontour ครอบครัวพาเที่ยวครับผมนี่ครับผม
กินดักเล็กด้วยกินดักเล็ก
น้ำอะไร
คิดก่อนครับ ใช่แล้วครับทางโค้งให้ถึงป้ายอุทยาน
นี่ไง
นี่ครับป้ายอุทยาน
นะ
อีก3 กิโลครับผมอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น
ลัน
หลัง หลัง
ฟังอยู่ฟังแผนที่ใช่ไหม
เจ้าหน้าที่เลิก
วัด
กันเนี่ย
มีวัด
วัดพระฉาย
มีวัดเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าป๊าพาไปหาลิงลูก
ลิงเจอลิงจะเป็นไงเนี่ย
เห็นวัดไม่ได้เลยอ๋อ อันนี้วัดอะไรลูกวัดบนวัดล่าง
มันล่าง
อ๋อ
อุ้ยมีรถขึ้นมา อุ้ย ว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว้าว
stop ก่อนได้ stop แล้วถ่ายใหม่เป็นคลิป นี่ครับอุทยาน ชาติน้ำตกสามหลั่นสระบุรี
ไปหากันไป
ป๊า รู้ได้ไงอ่ะ
จะหากัน ไป สถาน
มากางเต็นท์ครับ